ในวันนี้ 15 ตุลาคม 2024 กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ที่มีฐานที่มั่นอยู่ในประเทศเลบานอน ยังคงเปิดฉากโจมตีเข้าใส่พื้นที่ทางตอนเหนือและตอนกลางของอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลก็เปิดปฏิบัติการโจมตีโต้ตอบกลับไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 15 ตุลาคม 2024 ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่า ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ได้เปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ พื้นที่เมืองทางตอนเหนือและตอนกลางของอิสราเอล อย่างต่อเนื่อง ในช่วงเช้าของวันนี้ในพื้นที่เมืองไฮฟาเวลาประมาณ 7:24 นาที สัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศในพื้นที่เมืองไฮฟาก็ได้มีการแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบว่า มีการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่ในไฮฟา ในพื้นที่อ่าวฮะมิฟรัส ฮะอามาคิม วาดีอารา และฮะคาราเมล ในระหว่างที่มีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศ เกิดขึ้น ก็มีรายงานว่ากองทัพอากาศอิสราเอลได้เปิดปฏิบัติการยิงสกัดกั้นมิสไซล์จำนวน2ลูกในพื้นที่ดังกล่าว สัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศก็มีการแจ้งเตือนเป็นระยะระยะครับจนถึงเวลา 14 นาฬิกาก็มีรายงานว่ากลุ่มเฮซบอลเลาะห์ก็เปิดปฏิบัติการยิงขีปนาวุธจำนวน 20 ลูกเข้าใส่พื้นที่ทางตอนเหนือของกาลิลี และขีปนาวุธ 20 ลูกนั้น ถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลสกัดกั้นไว้ได้เกือบทั้งหมดบางลูกร่วงหล่นใส่พื้นที่โล่งแจ้ง และเวลาประมาณ 15 นาฬิกากลุ่มเฮซบอลเลาะห์ก็ยิงขีปนาวุธโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลอีกจำนวนประมาณ 30 ลูก ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลสามารถสกัดกั้นไว้ได้เกือบทั้งหมดบางลูกก็ร่วงหล่นใส่พื้นที่โล่งแจ้งครับภาพที่อยู่ด้านซ้ายมือนั่นเป็นภาพที่แหล่งข่าวของอิสราเอลรายงานว่า ชิ้นส่วนของมิสไซล์บางลูกได้ร่วงหล่นใส่พื้นที่โล่งแจ้งในพื้นที่เมืองคิริยาตไบลิกก็เป็นเมืองที่อยู่ในเขตไฮฟาครับ และในขณะเดียวกันกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลก็ได้ทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนและในพื้นที่ทางตะวันออกของเลบานอนด้วย ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่า ในพื้นที่เมืองริยักเมืองที่มีชายแดนติดกับประเทศซีเรียนั้น กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่ดังกล่าว ตามคลิปภาพที่ชาวบ้านได้บันทึกเอาไว้จะสังเกตเห็นได้ว่า มีกลุ่มควันสีขาวสีเทาพวยพุ่งขึ้นมา หลังจากที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในริยัก ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่าเมื่อวานนี้ 14 ตุลาคม 2024 กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลรวมทั้งกองทัพอากาศของอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีพื้นที่เป้าหมายทั้งในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนและลึกเข้าไปในเลบานอนรวมทั้งในพื้นที่ฉนวนกาซา จำนวน 230 เป้าหมาย ในเลบานอนนั้นตามการรายงานได้ระบุว่ากองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้เปิดฉากทำการสู้รบ ยิงสู้รบกันในระยะใกล้ชิด จากนั้นก็มีการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ โดยกองกำลังภาคพื้นดิน และกองทัพอากาศของอิสราเอลก็เปิดปฏิบัติการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ด้วย เป็นการวางแผนเข้าโจมตีพื้นที่เป้าหมายต่างๆร่วมกันครับระหว่างกองกำลังภาคพื้นดินกับกองทัพอากาศของอิสราเอล มีรายงานว่ามีช่วงหนึ่งที่ในขณะที่กลุ่มเฮซบอลเลาะห์สมาชิกของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ได้พากันเดินเข้าไปในพื้นที่ฐานปฏิบัติการระหว่างนั้นเองกองทัพอากาศอิสราเอลก็ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่เช่นกันเป็นเหตุให้มีการสูญเสียกำลังพลในฝั่งของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ ทหารอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการทหารของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ไม่ว่าจะเป็นฐานปล่อยขีปนาวุธฐานยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถัง และฐานปล่อยมิสไซล์จากพื้นสู่พื้นในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนและลึกเข้าไปในเลบานอน การโจมตีพื้นที่เป้าหมายในเลบานอนนั้นตามการรายงานได้ระบุว่า กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลเข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมาย 200 พื้นที่เป้าหมายในเลบานอน ส่วนในพื้นที่ฉนวนกาซานั้น กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้มีการปฏิบัติการในพื้นที่จาบาลียา ทหารอิสราเอลได้ทำการสังหารสมาชิกของกลุ่มฮามาสในจาบาลียา และได้เข้าทำการโจมตีทำลายฐานขีปนาวุธต่อต้านรถถังของกลุ่มฮามาส ที่พุ่งเป้าโจมตีทหารอิสราเอล กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล ยังคงดำเนินการทำการสู้รบต่อไปในพื้นที่ตอนกลางและตอนใต้ของฉนวนกาซา เมื่อวานนี้ 14 ตุลาคม 2024 ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่ามีการขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์เข้าไปในพื้นที่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาโดยรถบรรทุกเกือบ 30 คันมีการขนส่งอาหารและแป้งสาลีเข้าไปในพื้นที่ทางเหนือของฉนวนกาซา จากเหตุการณ์ที่โดรนของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้พุ่งทะยานเข้าใส่ฐานทัพของอิสราเอลในวันที่ 13 ตุลาคม 2024 ที่ผ่านมานั้น เป็นเหตุให้ทหารอิสราเอลเสียชีวิตไป 4 นาย และได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 60 นาย ที่นั่นเป็นฐานฝึกทหารครับ จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้ทางโยอาฟ กัลลันรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอล ได้ทำการค้นหาสาเหตุ ว่าทำไมโดรนของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์จึงสามารถฝ่าแนวระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลและเข้าไปถึง ฐานทัพของอิสราเอล สิ่งนี้อิสราเอลก็จะต้องมีการ ตรวจสอบหาสาเหตุกันต่อไปครับเพื่อที่จะหาแนวทางในการป้องกันความปลอดภัยให้กับอิสราเอลมากยิ่งขึ้น จากเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลนั้นดูเหมือนว่าจะไม่สามารถสกัดกั้น ขีปนาวุธของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ทั้งหมด ผู้เชี่ยวชาญได้วิเคราะห์เอาไว้ว่า คาดว่าโดรนของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ที่ยิงออกมาจากเลบานอนเข้าไปยังพื้นที่อิสราเอลนั้น ถูกปล่อยออกจากฐานปล่อยโดรนประมาณ 120 กิโลเมตรจากพื้นที่เป้าหมาย และมันมีความเร็วในการพุ่งทะยานไปข้างหน้าถึง 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในระหว่างที่โดรนของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่ฐานทัพของกองทัพอิสราเอลนั้น ก็มีรายงานว่าระบบแจ้งเตือนภัยทางอากาศไม่ได้มีการแจ้งเตือนในระหว่างที่โดรน2ลำได้พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอล แต่ว่าโดรน1ลำนั้นถูกกองทัพอากาศของอิสราเอลยิงสกัดกั้นเอาไว้ได้ครับอีก1ลำพุ่งทะยานเข้าใส่ ศูนย์ฝึกทหารของอิสราเอล แหล่งข่าวของอิสราเอลได้รายงานว่านายกรัฐมนตรีของอิสราเอล เบนยามิน เนทันยาฮูได้เดินทางไปยังศูนย์ฝึกทหารกองพันโกลานีของอิสราเอล ซึ่งเป็นฐานฝึกทหารของอิสราเอลที่ถูกโดรนคามิกาเซ่ของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์เข้าทำการโจมตีในวันที่ 13 ตุลาคม 2024 ที่ผ่านมา การเดินทางไปเยี่ยมศูนย์ฝึกทหารในครั้งนี้เป็นการไปเยี่ยมและให้กำลังใจแก่ทหารอิสราเอล เนทันยาฮูได้บอกว่า เราจะทำการโจมตีกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ต่อไปอย่างไร้ความปราณี ทั่วเลบานอน รวมทั้งเบรุตด้วย เนทันยาฮูเดินทางไปเยี่ยมค่ายฝึกทหารกองพลโกลานีของอิสราเอลในวันนี้ครับ 15 ตุลาคม 2024 ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่า การที่อิสราเอลจะปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์อย่างไร้ความปราณีนั้นจะเป็นอย่างไร เวลานี้กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ยังคงปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่อิสราเอลโดยการใช้ โดรนและขีปนาวุธ ส่วนกองทัพอิสราเอลก็เปิดปฏิบัติการโจมตีโต้ตอบกลับไป โจมตีกลับไปยังฐานปฏิบัติการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ฐานยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถัง ฐานปล่อยโดรนของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอน สวัสดีครับ